โย่ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่การแข่งขันนัดที่สองของโรงเรียนเวทมนต์อันเป็นที่รักของเรา Hogwarts School of Witchcraft and Wizardry และดีใจที่ผมลีจอร์แดนรับหน้าที่เป็นผู้บรรยายอีกครั้งในวันนี้ด้วยเช่นกันครับ ดีใจที่ยังเห็นสมาชิกของเราเหล่านักเรียนผู้ชื่นชอบและหลงใหลในกีฬาไม้กวาดบินนั้นเลื่องชื่อมารวมหน้าพร้อมตากันอีกครั้งณสนามแข่งควิดดิชของเรา ช่วงนี้แม้อากาศจะไม่ค่อยจะเป็นใจสักเท่าไหร่นะ เพราะหลายวันมาเนี่ยฝนเทลงมาบ่อยๆทำให้หลายทีมไม่สามารถที่จะฝึกซ้อมกันได้สักเท่าไหร่ ต่างอดอดครวญกันไปตามๆกันว่า เมื่อไหร่โรงเรียนของเราจะมีสนามควิดดิชในอาคารไว้ให้เล่นกันนะ สงสัยงานนี้คงต้องสอบถามไปทางศาสตราจารย์ดัมเบิลดอร์ว่าเรามีงบประมาณการสร้างหลังคากันไหมในช่วงนี้ หรือเราควรจะเสกคาถา Impervious ให้น้ำมาเกาะตัวเราแทน ดูท่าว่าอาจจะง่ายกว่าก็เป็นได้ แต่ก็อีกอย่างหนึ่งอย่าเพิ่งไปคิดถึงเรื่องราวเหล่านั้น วันนี้การแข่งขันของเรานัดที่สองเป็นการแข่งขันระหว่างบ้านแบดเจอร์ตัวตุ่นตะลุยผู้รักความสงบแต่จะไม่ยอมให้ใครมาราวี และพร้อมต่อสู้ยิบตากับบ้านอสรพิษว่องไวและร้ายกาจแต่ไปด้วยเล่ห์เหลี่ยมและพิษสงขอเสียงปรบมือต้อนรับให้กับบ้านทั้งสองทีมในวันนี้ด้วย Hufflepuff ปะทะ Slytherin โอ้ ยอดเยี่ยมเลยใช่ไหมล่ะ ได้ข่าวมาว่าทั้งสองบ้านเนี่ยซุ่มซ้อมกันอย่างดุเดือดมากโดยเฉพาะบ้านตุ่นตะลุยของเรา เขาบอกว่าถึงแม้จะฝนตกหนักแต่พวกเขาก็มีการซ้อมกันอย่างสนุกสนานในห้องนั่งเล่นรวม ไม่รู้ว่าซ้อมกันยังไง ส่วนบ้านงูได้ข่าวมาว่ามีสปอนเซอร์พิเศษเรื่องไม้กวาดและไม้กวาดรุ่นใหม่นิมบัส สองพันหนึ่ง จากคณะกรรมการนักเรียนมาใช้ แต่เรื่องนี้คงบอกได้ยากเพราะว่าไม้กวาดที่ดีกว่า ก็อาจจะไม่ได้หมายความว่าจะสามารถเล่นได้ดีกว่าใช่ไหมล่ะครับ แต่เราก็ต้องยอมรับกันว่าสลิธีรินเนี่ยมีความว่องไวและเก่งกาจในการสร้างลูกล่อลูกชนมากทีเดียว ดังนั้นเรามาเปิดตัวนักกีฬาประจำบ้านกันดีกว่า ว่าการแข่งขันแมตช์ที่สองเนี่ยใครจะเป็นผู้ร่วมลงแข่งกันบ้าง ขอเสียงปรบมือต้อนรับทีมบ้านฮัฟเฟิลพัฟกันหน่อย Chaser สุดโปร ทั้งสามคนที่ขึ้นชื่อว่าสามัคคีกันทำงานมากที่สุดในบรรดาทีม Chaser ของสี่บ้าน มีแผนการรับมือที่ชัดเจนว่าใครจะเป็นคนคุมลูกเป็นหลัก เซเบอร์ผู้ไม่ยอมให้อุปสรรคใดๆมาขวาง ถึงแม้ว่าเธอจะเอาเยลลี่เม็ดทุกรสหรือกบช็อกโกแลตมาล่อพวกเขาก็ไม่หวั่นสโนกัสเซเบอร์และชิโน สามสาวผู้ว่องไวและเก่งกาจ Chaser สาวของฮัฟเฟิลพัฟตามด้วย Beater สาวสองคนที่บอกได้เลยว่าแรงหวดนั้น สามารถตีลูกบลัดเจอร์ลอยไปไกลถึงลอนดอนได้เลยสำหรับสองสาว Beater ที่ขึ้นชื่อว่าตีหนักที่สุดในฮอกวอตส์แต่ว่าตีโดนเป้าหมายหรือเปล่านี่อีกเรื่องนะครับ <laughs> แซวเล่น มิสฟอนนี่กัปตันทีมและมิสเอ๋ยสองสาวขาเฮลที่จะพาคุณไปตะลุยอีกมิติ ถ้าเกิดลูกบลัดเจอร์ฟาดผ่านหัวของคุณก็มาพอดี ต่อมา keeper สาวผู้มีเทคนิคที่ได้รับการขนานนามว่าโดดเด่นคนหนึ่งที่สุดกับท่า Spin Around the Hoop ด้วยการขี่ไม้กวาดควงสว่างรอบห่วงเสาประตูเพื่อปัดการทำแก้มของ chaser อีกฝ่าย แค่คิดก็สนุกแล้วใช่ไหมล่ะ ถึงมันอาจจะทำให้เธอต้องนอนห้องพยาบาลด้วยสภาวะหัวหมุนนิดหน่อย หลังแข่งเสร็จก็ตาม มิสโรสลีนวอลลิงตัน และสุดท้ายสำหรับทีมแบดเจอร์ตุ่นตะลุยจะเป็นใครไปไม่ได้สำหรับมือไวตัวเล็กสายตาคมกริบเหมือนตุ่นมองไปในความมืดใต้ดิน ไม่มีอะไรจะเล็ดรอดสายตาของเธอไปได้ seeker ผู้มีประวัติอันแสนโด่งดังจากการคว้าลูกมะยมหล่นจากต้น มิสเตอร์ทาชิดา seeker มือหนึ่งของฮัฟเฟิลพัฟ และขอเสียงปรบมือให้กับทีม Hufflepuff ทีมหญิงล้วนหนึ่งเดียวของฮอกวอตส์ทีมนี้ด้วย พลังแบดเจอร์เพื่อหญิงพลังหญิง โอ้ไม่น้อยหน้าตามกันมาติดๆกับทีมอสรพิษผู้มากด้วยเล่ห์เหลี่ยมและกลวิธีมากมายที่จะทำให้พวกเขาไปถึงชัยชนะมาได้เสมอ ขอเสียงปรบมือต้อนรับนักกีฬาของเราสลิธีริน chaser ที่ว่องไว ไหลลื่นยิ่งกว่าสายลม พวกเขามีกลยุทธ์เด็ดที่เรียกว่าบินประกบและจับตบให้ดิ้นโดย chaser สองคนบินขนาบฝ่ายตรงข้ามและปล่อย chaser ที่เหลือบินสวนทางมาและพุ่งชนให้หงายหางไปเลยอ่ะอาจจะดูเหมือนรุนแรงแต่ควิดดิชมันก็เล่นกันมันๆแบบนี้แหละ เพราะเราไม่มีกติกาห้ามชนกันหรือกระแทกกันนะจ๊ะ นำโดยปันชนก อาทิตาและอาโป ยอดฝีมือผู้สามัคคีเหลือร้าย ต่อมาปีเตอร์ชายหญิงที่เล่นกันเป็นทีมได้ราวกับเป็นคนเดียวกัน ตีโต้สวนไปมาราวกับกีฬาเทนนิสของมักเกิล หลบลูกของพวกเขาให้ดีเพราะไม่อย่างนั้นหัวของเธออาจจะหลุดปลิวไปเลยก็เป็นได้ เนตรสายและมิสเตอร์ไดจอมโหดอหังการ นอกจากนี้กัปตันทีมสลิธีริน keeper ผู้ที่ได้รับรางวัลบทกลอนจากศาสตราจารย์ล็อกฮาร์ตผู้มากด้วยเสน่ห์เหลือร้ายที่ชนะการแข่งขันประกวดรอยยิ้มทรงเสน่ห์จากนิตยสารแม่มดรายสัปดาห์ นอกจากความสามารถในทางอักษรศาสตร์แล้วเจ้าตัวยังมีความสามารถในการกันลูกควอฟเฟิลได้อีกด้วย กัปตันทีมสลิธีรินวัฒนยู สุดท้าย seeker ที่ว่าสายตาคมกริบและว่องไวแล้ว แม่นยำราวจับวาง ถ้าบวกกับไม้กวาดแข่งรุ่นใหม่ที่ทางครอบครัวของนักเรียนบ้านสลิธีรินได้รับอภินันทนาการมาเป็นพิเศษ นิมบัส สองพันหนึ่ง ก็อาจจะทำให้บ้านสลิธีรินก้าวเข้าไปสู่ชัยชนะได้ไม่ยากหรือเปล่า seeker ไทเกอร์งูเสือแห่งสลิธีริน เอาละครับ ก่อนอื่น ขอเสกคาถาโซโนรัสเพื่อขยายเสียงกัปตันของทั้งสองทีมอีกเช่นเคยว่าจะมาข่มขวัญและทำให้เกมของเราสนุกแค่ไหนกันก่อน อ้าว ขอเสียงกัปตันทีมฮัฟเฟิลพัฟหน่อยครับ
สลิธีรินก็แค่งูเขียว จริง กริฟฟินดอร์รู้ เรเวนคลอรู้ ฮัฟเฟิลพัฟจะไม่ยอมแพ้คุณหรอกค่ะ เพราะฮัฟเฟิลพัฟแปลว่า สวยและเก่ง
นี่แหละพลังเพื่อนหญิงพลังหญิงที่เรารอคอย หวังว่าเราจะเห็นพลังเฟมินิสต์ผ่านควิดดิชนัดนี้นะครับ ต่อไปจากฝั่งงูกันบ้างอย่ายอมแพ้เขากันนะ
พวกฮัฟเฟิลพัฟเหรอ พวกนายไม่มีทางชนะพวกเราได้หรอก เกาะไอ้สิ่งที่พวกนายเรียกว่าไม้กวาดเอาไว้ดีๆแล้วกัน อย่ารีบลงไปกองที่พื้นสนามเร็วนะครับ เดี๋ยวจะหาว่าพวกเราไม่เตือน
นี่เป็นคำเตือนจากว่าสลิธีรินละ Great เอาล่ะเมื่อข่มขวัญกันเสร็จแล้ว ก็อยากให้รู้ว่าแมตช์นี้จะมีกรรมการที่คอยจับตาดูพวกคุณอยู่ตลอดการแข่งขัน ไม่มีการเล่นผิดกติกาเกินไป เช่นการเสกคาถาในระหว่างการแข่งขันหรือว่าแอบดึงไม้กวาดของคนอื่นนะครับ ขอเชิญมาดามฮูชกรรมการกล่าวเปิดเกมและปล่อยลูกทั้งสามชนิดครับ <coughs> ฉันไม่หวังอะไรมาก นอกจากการที่พวกเธอจะเล่นกันอย่างถูกกติกาและไม่ใช่ความรุนแรง เอาล่ะ ฟังเสียงนกหวีดเตรียมพร้อม เริ่มการแข่งขันได้ณบัดนี้ เกมเปิดแล้วครับ เอาแล้วสโนกัส เชสเซอร์จากบ้านฮัฟเฟิลพัฟพุ่งเข้าใส่ลูกอย่างรวดเร็วครับเธอพุ่งไปยังเสาประตูของสลิธีรินโดยทิ้งห่างเพื่อนของเธอ ดูเหมือนว่าทางจะเปิดมากเลยทีเดียวครับสำหรับการพุ่งไปครั้งนี้เสาประตูรออยู่ข้างหน้าวัฒนยู keeper ของสลิธีรินเตรียมรอท่าไว้แล้วครับแต่ว่าระวังปีเตอร์มิสเตอร์ไดจากสลิธีรินหวดลูก Bludger เข้าใส่แล้วครับสโนกัสหลบได้เตรียมโยนลูกคอฟเฟิลเข้าห่วงแล้วครับนั่นอโปจากสลิธีรินนี่เชสเซอร์พุ่งกระแทกเต็มๆเข้าที่ไม้กวาดเธอทำลูกคอฟเฟิลหลุดมือแล้วครับแต่เซเบอร์เชสเซอร์อีกคนของฮัฟเฟิลพัฟตามมาพอดี สวน กับใครอะ อาทิตากำลังพุ่งเข้ามารับแทนเอาไว้ได้แล้วปาเข้าไปห่วงในจังหวะที่เผลอทันทีครับ โอ้ฮัฟเฟิลพัฟเปิดคะแนนไปก่อนแล้วครับสิบต่อศูนย์ งานนี้แบดเจอร์มาแบบไม่ทันให้ตั้งตัวเลยนะครับชาวสลิธีรินผู้ไม่เคยยอมให้ใครเปิดเกมก่อนคงรู้สึกร้อนๆหนาวๆกันแล้ว หรือว่าพลังเฟมินิสต์จะเอาชนะพลังอสรพิษได้หรือเปล่า เอาแล้วนะครับวัฒนยูกัปตันทีมโยนลูกคอฟเฟิลกลับเข้าสนามครับสลิธีรินรับลูกต่อไปได้ปานชนกคว้าลูกคอฟเฟิลส่งต่อให้อาทิตาอาทิตาส่งต่อให้อาโปผลที่ปีเตอร์ฮัฟเฟิลพัฟหวดลูก Bludger มาขวางแต่พลาดครับตีออกนอกสนามไปแล้วดูเหมือนอาโปจะหัวเราะเยาะไปด้วยในขณะที่พุ่งไปยังเสาประตูระวังด้วย keeper ของฮัฟเฟิลพัฟโรสลีนเธอเริ่มบินควงสว่างแล้วครับด้วยท่าอันยอดเยี่ยมของเธอเอาละครับเอาละครับอาโปเหมือนส่งสัญญาณอะไรไปหาปีเตอร์ของทีมตัวเองครับเนสายพุ่งตามมาหวดใส่ลูก Bludger ที่บินเข้ามาพอดีครับแล้วหวดไปทางเสาประตู โรสลินรีบบินหลบครับเสียจังหวะสว่านเลยแล้วอาโปก็โยนลูกเข้าห่วงแบบง่ายๆสลิธีรินสิบต่อสิบเท่ากันแล้วนะครับกับฮัฟเฟิลพัฟแท็กมือกันด้วยระหว่างอาโปและเนตรทรายแสดงว่าทีมสลิธีรินหนนี้น่าจะมีกลยุทธ์เด็ดๆอะไรให้พวกเราดูแน่นอนครับวันนี้ โรสลินส่งลูกกลับเข้าสนามครับชิโน่ฮัฟเฟิลพัฟนะครับคว้าลูกฮัฟเฟิลได้ครับพุ่งกลับไปยังเสาประตูหลบหลีก chaser จากสลิธีรินทีละคนลูก bludger จากมิสเตอร์ไดไม่แล้วครับสลิธีรินนี่เขาถนัดไล่ตีจริงๆนะเนี่ยพุ่งไปแล้วครับว่าท่านยู ที่ยืนรอยเฝ้าอยู่เตรียมพร้อมที่จะตั้งรับครับฮัฟเฟิลพัฟพุ่งไปแล้วชิโน่ส่งให้สโนกัสที่รอท่าอยู่ไม่ไกลจากฝั่งขวาแล้วครับโยนเข้าไปแล้วโอ้ฮัฟเฟิลพัฟยี่สิบต่อสิบแล้วครับเยี่ยมยอดเลยเอาล่ะเอาล่ะ ทีมสลิธีรินบินวนๆอยู่รอบดูท่าจะบ่นอะไรกันนิดหน่อยด้วย วัฒนยูส่งลูกเข้าสนามครับอาทิตารับลูกไว้ได้พุ่งไปยังเสาประตูฮัฟเฟิลพัฟเอ๋ยฟาดลูก bludger มาครับแต่ดูเหมือนจะเตี่ยวไปนอกสนามคนละทิศกับที่อาทิตาบินไปนะครับ beater ฮัฟเฟิลพัฟของคนนี้วันนี้ดูชอบเตี่ยวนอกสนามนะครับเอาล่ะไม่รอช้าไม่ว่างเอาลูกวงสว่างของโรสลินก็น่าจะกันไม่ไม่ได้นะเนี่ยโอ้ โอ้เข้าไปแล้วยี่สิบต่อยี่สิบครับ สลิธีรินกับฮัฟเฟิลพัฟวันนี้มาคู่กันตลอดเลยนะฮะ keeper ของฮัฟเฟิลพัฟนะครับส่งลูกเข้าสนามแล้วครับแต่สลิธีรินรับลูกไว้ได้ครับปานชนกคว้าลูกได้ส่งต่อให้อโปอโปพุ่งซิกแซกหลบ chaser ของฮัฟเฟิลพัฟที่พุ่งจะเข้ามาสกัดแล้วโฉบต่ำลงไปแล้วครับก่อนที่จะพุ่งกลับขึ้นมาอีกครั้งโฟนี่ตีลูก bludger พยายามส่งไปขวางนะครับแต่เอาตีออกนอกสนามไปแล้วครับแล้วก็โอ้โยนลูกเข้าไปตามระเบียบแล้วสามสิบต่อยี่สิบแล้วครับตอนนี้สลิธีรินนำอยู่สิบแต้มแล้วครับ โอ้ โอ้ จะไม่ทัน โรสลีนเตรียมลูกกลับเข้าสนามอีกครั้งครับเริ่มเสิร์ฟจากฝั่งฮัฟเฟิลพัฟนะครับ chaser ของสลิธีรินปาชโนพุ่งเข้าแย่งลูกลูกจากเซเบอร์ได้นะครับแล้วปาโยนกลับเข้าห่วงไปเลยนะครับเป็นสี่สิบต่อยี่สิบนะครับโอ้ว่องไวรวดเร็วสมกับเป็นสลิธีรินจริงๆเลย beater ของฮัฟเฟิลพัฟก็พยายามฟาดลูก bludger กันหน่อยนะไม่งั้นทีมงูพิษจะใส่ไม่ยั้งเอา เอาละครับเลเกมกลับมาเริ่มเล่นกันต่อนะครับผ่านไปไม่นานก็จะกลายเป็นดูเหมือนทีมงูนำไปแล้ว โรสลีนเตรียมลูกกลับเข้าสนามอีกรอบครับคราวนี้ chaser ของฮัฟเฟิลพัฟมาขี่ไม้กวาดอยู่ใกล้ๆจ้องกันดีนะไม่อย่างนั้นอาจจะไม่ทันกันอีกเพราะสลิธีรินดูจะใช้กลเม็ดแบบรีบจบแต้มให้ไวที่สุดหน้าห่วงไปเลยอ่ะเริ่มแล้วนะครับตอนนี้ chaser ของฮัฟเฟิลพัฟพุ่งไปแล้วครับโนกัสรับลูกไว้ได้ส่งต่อให้เซเบอร์เซเบอร์พุ่งไปที่เสาของสลิธีรินเนสายฟาด bludger มาอีกแล้วตามด้วยมิสเตอร์ไดหัวลูก bludger เข้าใส่เชไปวุดวิดเซเบอร์ส่งต่อให้ชิโน่ครับอโป จากสลิธีรินพุ่งเข้าไปใกล้ชิโน่ฮัฟเฟิลพัฟแล้วนะครับสงสัยจะกระแทกที่ลูกคอฟเฟิลหลุดมือแต่ชิโน่ฮัฟเฟิลพัฟพุ่งขึ้นไปสูงขึ้นนะครับระวังลูก Bludger ด้วยตอนนี้เธอตรงไปยังเสาประตูแล้วครับวัฒนยูระวังโอ้เยี่ยมเข้าไปแล้วครับฮัฟเฟิลพัฟตามตีขึ้นมาได้แล้วนะครับตอนนี้คะแนนเราอยู่ที่ สี่สิบสี่ต่อ สามสิบ ครับไม่แน่ใจว่าตอนนี้ Seeker ของแต่ละทีมจะเป็นยังไงบ้างดูเหมือนว่าจะยังไม่มีวี่แววเพราะมาตรฐานธิดากับไทเกอร์ยังคงแยกกันบินคนละจุดพวกนายเป็นความหวังของทีมนะพวกรีบจับลูกสนิชให้ได้เพื่อที่จะได้จบเกมสักที เอาละครับการแข่งขันยังคงดำเนินต่อไปครับสลิธีรินโยนลูกเข้าสนามครับอโปคว้าลูกโดยมี Chaser ทั้งสองคนตามประกบนะฮะ เพื่อกันให้ Chaser ของทีมที่เหลือเข้ามาแย่งลูกไปได้ครับตอนนี้พุ่งตรงไปที่เสาประตูอีกครั้งแล้วครับเอ๋ยบีเตอร์จากฮัฟเฟิลพัฟหวดลูก Bludger มาแล้วครับแต่ก็พลาดไปลูก Bludger เลือกจะไปโจมตีเซเบอร์ทีมเดียวกันที่บินตามมาอยู่ห่างแทนซะงั้นน่ะระวังด้วย keeper ของฮัฟเฟิลพัฟเอาแล้วโรสลินระวังให้ดีถ้าควงสวัสดของเธอจะเอาชนะได้หรือไม่โอ้เข้าไปแล้วครับงูชนะอีกแล้วนะครับเป็นห้าสิบต่อสามสิบแล้วครับ งูเริ่มฉกต่อเนื่องแบบไม่ปล่อยนะครับชาวแบดเจอร์ระวังกันด้วยอย่าปล่อยให้พวกเขาแต่รุกฝ่ายเดียวดึงพลังสาวๆให้เต็มที่เลยโรสลินโยนลูกเข้าสนามครับโนกัสคว้าลูกไว้ได้ฮัฟเฟิลพัฟนะครับก่อนที่จะส่งต่อให้ชิโน่ชิโน่หลบเนตรทรายที่ฟาดลูก Bludger เข้ามาสวนกับไทเกอร์ Seeker ของสลิธีรินที่ดูท่าว่ากำลังจะตามหาลูกสนิชอยู่ซึ่งตอนนี้ก็ไม่รู้มันอยู่ไหนเธอพุ่งตรงไปที่เสาประตูแล้วครับส่งต่อให้เซเบอร์เซเบอร์ตั้งท่าเตรียมจะทำคะแนนแล้วครับไม่รู้ว่าจะรอดไหมคราวนี้ว่าทันยูกัปตันและ keeper ขี่ไม้กวาดลงเป็นเลขแปดแล้วครับกันทั้งสามประตูตอนนี้ Chaser ฝั่งสลิธีรินพุ่งตามแล้วครับถ้าไม่รีบทำประตูไปตอนนี้หวังโดนชนจะตกไม้กวาดแน่สโนกัสพุ่งมาข้างหลังเซเบอร์ทำท่าจะโยนเข้าห่วงแต่ส่งลูกกลับให้สโนกัสแทนแล้วโอ้ในจังหวะที่เผลอสโนกัสโยนลูกเข้าเสาประตูไปแล้วครับเป็นห้าสิบต่อสี่สิบแล้วครับ ตามมาแล้วนะฮะการแข่งนัดนี้ดูท่าจะยาวนานซะแล้วนะครับท่านผู้ชมเพราะสองทีมนี้ก็ไม่ยอมใครเลยครับ เอาแล้วนะฮะสลิธีรินโยนลูกเข้าสนามครับอโปคว้าลูกไปได้พุ่งแซงทีมฮัฟเฟิลพัฟแล้วครับเอ้ยที่ลูก Bludger มาแต่ลูก Bludger เหล่านอกเส้นทางไปไหนก็ไม่รู้อีกแล้วไม่รอช้าพุ่งเข้าทำคะแนนทันทีสลิธีรินเป็นหกสิบต่อสี่สิบแล้วครับ โอ้เสียงฝนฟ้าเริ่มดังครืนครืนมาหวังว่าฝนคงไม่ตกเร็วๆนี้หรอกนะไม่อย่างนั้นแล้วก็มีหวังเราอาจจะได้ชมกันท่ามกลางสายฝนแน่ๆฮัฟเฟิลพัฟเริ่มเกมตามมาแล้วครับเซเบอร์คว้าลูกไปได้หลังจากโรสลีนโยนเข้าสนามพุ่งตรงแบบไม่รอช้าเมื่อสลิธีรินพุ่งเข้าไปขวางแต่ดูถ้าว่าจะหลบหลีกได้วันนี้ฮัฟเฟิลพัฟจะทำคะแนนได้ไหมสโนกัสรับลูกต่อและส่งให้ชิโน่ไม่สนใจการขวางประตูแบบเลขแปดของวัฒนยูแล้วก็โอ้เข้าไปได้แล้วเป็นหกสิบต่อห้าสิบแล้วครับ ฮัฟเฟิลพัฟเริ่มตามสลิธีรินมาแล้วนะฮะ ต่อมาเลยครับสลิธีรินโยนลูกเข้าสนามครับ เอ๊ะนั่นซีเกอร์ทำอะไรกันอยู่ครับ เหมือน บินแข่งกันอยู่เลยอะลูกสนิชแล้วหรือเปล่านะ คนนี้ตีลูก Bludger เข้าใส่นะครับ แต่ก็ไม่ได้ผลนะฮะ ก็ดูเหมือนจะไม่มีอะไรนะครับ พวกเขาแยกกันบินไปแล้ว สงสัยมองเห็นเศษเหรียญที่ตกอยู่แถวพื้นสนามแล้วมั้งโถ อ้าวอ้าวลูกเข้าไปแล้วครับสลิธีรินเป็นเจ็ดสิบต่อห้าสิบแล้วครับโหกำลังทำคะแนนกันต่อเนื่องเลยนะครับฮัฟเฟิลพัฟส่งลูกเข้าสนามต่อ เซเบอร์รับลูกไว้ได้พุ่งไปทางเสาประตูที่ชิโน่อยู่นะฮะโยนให้ชิโน่เข้ามารับไว้ขณะที่อาโปพยายามพุ่งเข้ามาแทรกเพื่อแย่งลูกแต่ก็พลาดมิสเตอร์ไดฟาดลูก Bludger มาแต่ก็ดูไม่เป็นผลนะครับฮัฟเฟิลพัฟพุ่งไปที่เสาประตูอีกครั้ง keeper วัฒนยูกำลังจะหลอกล่อผลนี่พุ่งเข้ามาปาลูก Bludger มาด้วยวัฒนยูหลบชิโน่โยนเข้าห่วงไปได้แบบชิลๆเป็นเจ็ดสิบต่อหกสิบแล้วครับ ไล่บี้กันมาเลยบอกเลยว่าแมตช์นี้ไม่ธรรมดาใครที่ไม่ได้ตามมาแต่แรกคุณอาจจะพลาดจุดเด่นหลายจุดของแมตช์นี้ไปแล้ว เอาล่ะสลิธีรินโยนลูกเข้าสนามเซเบอร์จากฮัฟเฟิลพัฟพยายามเข้าไปแย่งปาชนกครับที่รับลูกไว้เลยโดนมิสเตอร์ไดหวดลูก Bludger เข้าใส่โอ้ยหน้าเกือบแหกแต่ดีที่ไหวตัวทันหลบไปได้ปานชนกเลยคว้าลูกไว้พุ่งไปยังเสาประตูฮัฟเฟิลพัฟแล้วครับเชเซอร์จากฮัฟเฟิลพัฟพยายามตามมาแต่ว่าปานชนกโยนเข้าห่วงไปแล้วเป็นแปดสิบต่อหกสิบครับ แนวโน้มชัดเจนว่าสลิธีรินไม่ยอมให้แบดเจอร์นำพวกเขาได้แม้แต่แต้มเดียวจริงๆสู้พวกเขาทีมตุน ฮัฟเฟิลพัฟ keeper นะครับโรสลีนโยนลูกกลับเข้าสนามเซเบอร์พุ่งเข้าไปคว้าลูกไว้ได้พยายามหลบหลีกอาทิตาเชเซอร์ที่พุ่งเข้ามาทยอนส่งต่อให้สโนกัสสโนกัสส่งต่อให้ชิโน่เธอบินเหินตีลังกาพุ่งแล้วครับตรงไปยังเสาประตูมิสเตอร์ไดฟาดลูก Bludger เข้ามาณฐานธิดาซีเกอร์บินโฉบผ่านมาระวังลูก Bludger ด้วยจะน้องก่อนหาลูกสนิชเจอนะจ๊ะแล้วก็ยอดเยี่ยมฮัฟเฟิลพัฟตามมาแล้วครับเป็นแปดสิบต่อเจ็ดสิบเอาล่ะไม่น้อยหน้ากันแล้วนะครับอย่าดูถูกตุนบอกเลย พวกเขามาพร้อมเสียงเชียร์กระหึ่มสู้กับฮัฟเฟิลพัฟ เอาละครับสลิธีรินเตรียมโยนลูกเข้าสนามชิโน่ตรงไปย่างเร็วมากครับจากที่อาโปจะเข้าไปรับเธอคว้าไว้ได้และโยนกลับเข้าไปในห่วงทันทีโดยที่ไม่มีใครตั้งตัวเลยครับทำให้ฮัฟเฟิลพัฟตามคะแนนมาแปดสิบเท่าแปดสิบต่อแปดสิบแล้วครับ โอ้โหรวดเร็วปานสายฟ้าแลบมากมีใครเห็นทันกันไหมเนี่ยเรียกได้ว่าตัดสินใจเฉียบขาดมากในจังหวะที่ทุกคนกำลังจดจ่อกับการโยนลูกตอนนี้ทั้งสองทีมคะแนนเท่ากันแล้วนะครับ เนไซกับไดมือหวดของสลิธีรินคราวนี้ดูเหมือนจะพยายามคุมให้มีใครพุ่งเข้ามาแย่งลูกได้ในการปาลูกครั้งใหม่เข้าสนามวัฒนยูโยนลูกเข้ามาณอาทิตาเชเซอร์ของสลิธีรินพุ่งเข้าไปทางเสาประตูไม่ยอมให้ใครเข้ามาขวางเปิดทางด้วยลูก Bludger จากมิสเตอร์ไดพุ่งไปยังโรสลิน keeper ของฮัฟเฟิลพัฟแล้วครับไม่รอช้าอะไรมาขวาง missile ลูกนี้ก็ไม่อยู่เข้าไปแล้วเป็นเก้าสิบต่อแปดสิบครับ ฮัฟเฟิลพัฟเปิดเกมโยนลูกเข้าสนามต่อนะครับ เชเซอร์เซเบอร์รับลูกไว้ได้โยนส่งต่อให้ชิโน่นะครับเมื่อเห็นว่าตัวเองโดนประกบชิโน่รับช่วงต่อไปครับโยนให้สโนกัสที่บินอยู่ใกล้ๆเร่งความเร็วสูงสุดครับเมื่อเห็นว่าทางข้างหน้าเปิดโล่งพุ่งไปยังเสาประตูโยนเข้าไปแล้วครับเป็นเก้าสิบเท่าต่อกันเลยนะฮะสลิธีรินเริ่มเกมหน ก่อนหนนี้นะฮะ อาทิตารับลูกไว้ได้นะครับจากการโยนกลับเข้าสนามกำลังส่งต่อให้อาโปแต่ไม่ทันไรเซเบอร์พุ่งเข้ามาแย่งลูกไปได้ครับคราวนี้บินวกกลับมาที่เสาของฝั่งสลิธีรินนะครับเนตรสายหัวลูกบลัดเจอร์เข้ามาขวางแต่ก็ดูไม่น่าจะขวางไว้ได้แล้วก็จัดเข้าไปแล้วครับเข้าไปแล้วไวมากจริงๆบอกเลยว่านันนี้ต้องตาไวสุดๆเป็นเก้าสิบต่อเก้าสิบนะครับงูอย่าเพิ่งแผ่วนะตอนนี้ดูเหมือนตุ่นจะพยายามตีตื้นขึ้นมาอย่างชัดเจนมากเลยสงสัยเครื่องร้อนแล้วแน่ๆว่าทันยูส่งลูกเข้าสนามครับแต่สโนกัสไวกว่าปานชนกฮะพุ่งเข้าไปรับลูกเอาไว้ได้เธอกำลังดีดตัวกลับไปยังเสาประตูของตัวเองมิสเตอร์ไดบีเตอร์ไม่รอช้าหัวลูกบลัดเจอร์เข้าใส่โดนเข้าไปเลยครับเต็มๆที่ไม่กว่าเสียหลักลูกคอเฟิลหลุดมือไปแล้วครับอาโปเชเซอร์จากสลิธีรินพุ่งไปรับได้แล้วบินตรงไปยังเสาประตูนะครับเอ้ยตีบลัดเจอร์เข้าใส่บ้างแต่พลาดไปแบบเส้นยาแดงผ่าแปดนะครับระวังไทเกอร์ที่บินหาลูกสนิชอยู่ข้างหน้าด้วยชิโน่บินตามมาประกบแล้วครับดูซิว่าเธอจะมีแผนอะไรอยู่ในใจแล้วฝนนี้ที่ดักอยู่ข้างหน้าหัวลูกบลัดเจอร์เข้าใส่อโปจังๆแล้วครับน่าจะจุกเลยแหละลูกบลัดเจอร์พุ่งเข้าไปที่ท้องไม่รู้ว่าเพราะแม่หรือว่าบังเอิญแล้วชิโน่คว้าลูกไว้ได้ครับบินวกกลับมารวดเร็วส่งต่อให้เซเบอร์ที่รออยู่แล้วแล้วก็ ทำคะแนนเป็นหนึ่งร้อยต่อเก้าสิบนะครับคราวนี้เป็นสลิธีรินที่เป็นฝ่ายตามมาบ้างแล้วนะครับดูท่าว่าจะยังไม่มีวี่แววจากฝั่งของซีเกอร์ที่พยายามบินวนหาลูกสนิชกันอยู่ต่างคนต่างบินกันไปคนละทิศคนละทางเลยสลิธีรินนะครับโยนลูกเข้าสนามครับดูเหมือนจะเริ่มแผ่วๆลงแล้วอย่ายอมแพ้งูเขียวของเราปานชนกรับลูกเอาไว้ได้ส่งต่อให้อาทิตาเธอรีบบึ่งไปยังฝั่งฮัฟเฟิลพัฟแล้วครับ แต่ว่าฝนนี้กับตันฮัฟเฟิลพัฟหัวลูกบลัดเจอร์มาแล้วโอ้มิสเตอร์ไดหัวลูกบลัดเจอร์กลับไปโต้กันแต่โชคดีไม่โดนใครสลิธีรินพุ่งไปแล้วครับที่เสาประตูแล้วโยนเข้าห่วงแต่โรสลินกันไว้ได้ครับเซเบอร์ฮัฟเฟิลพัฟเป็นฝ่ายรับได้แทนและพุ่งกลับไปยังฝั่งสลิธีรินครับเธอพร้อมที่จะโจมตีสลิธีรินต่อแล้วแล้วก็เข้าไปแล้วเป็นหนึ่งร้อยสิบต่อเก้าสิบนะครับเอาแล้วเอาแล้วกลายเป็นว่าฮัฟเฟิลพัฟกลับมาตีตื้นนำเฉยยังไม่น่าเชื่อเลยครับ ไปกันต่อเลยนะครับหลังจากโยนลูกกลับเข้าสนามอีกครั้งสลิธีรินคว้าลูกไว้ได้อาโปพุ่งไปยังเสาประตูครับเร็วมากๆไม่ทันที่ใครๆจะได้มองทันสงสัยอยากจะแก้แค้นแน่ๆโอ้ได้ไปแล้วครับหนึ่งร้อยสิบต่อหนึ่งร้อย เอาล่ะเอาล่ะสงสัยคราวนี้สลิธีรินชักจะเอาจริงแล้วนะครับสุดยอดโยนลูกกลับเข้าสนามอีกครั้งนะครับสลิธีรินบุกแล้วครับคราวนี้อโปส่งต่อให้อาชิตาลูกบลัดเจอร์หวดมาจากเนตรสายสวนไปทั้งฝนนี้ก็หวดกลับมาแต่สลิธีรินไม่ย่อท้อนะฮะ หวดกลับมาอีกครั้งโยนลูกเข้าไปแล้วนะครับเป็นหนึ่งร้อยสิบเท่ากันแล้วนะฮะ ในไม่กี่นาทีนี้เอาล่ะคราวนี้เราคงจะได้ลุ้นระทึกกันอีกครั้ง ต่อมาฮัฟเฟิลพัฟได้ลูกครับรับส่งกันไปเซเบอร์รีบโยนส่งให้สโนกัส โยนรับส่งมาที่ชิโน่ชิโน่เตรียมโยนเข้าแต่โดนเนตทรายกับมิสเตอร์ไดปาลูกสกัดไว้ได้แต่เซเบอร์รับช่วงต่อไปแล้วแล้วโอ้เข้าไปแล้วเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบต่อหนึ่งร้อยสิบแล้วครับฮัฟเฟิลพัฟนำอยู่สิบแต้ม ลูกกลับเข้าสนามอีกครั้งหลังจากที่โดนฮัฟเฟิลพัฟตีตื้นสลิธีรินบุกได้ครับปานชนกได้ลูกแล้วบุกเข้าไปทำประตูทันทีโดยไม่ทันได้กระพริบตาไปแล้วหนึ่งร้อยยี่สิบเท่าแล้วครับ ช่วงนี้เกมดูท่าจะเร็วขึ้นนะครับเพราะว่าทางนั้นแต่ละฝ่ายก็พยายามกระตุ้นให้ Seeker ของตนเองหาลูก Snitch ได้ไวๆเพื่อปิดเกมครับ เพราะตอนนี้ดูเหมือนจะอยู่แค่ส่วนกั้นบางๆระหว่างผู้ชนะและผู้แพ้เพียงแค่ Seeker เท่านั้นนะฮะโอ้ผู้ไม่ทันขาดคำสลิธีรินนำเข้าไปแล้วเป็นหนึ่งร้อยสามสิบต่อหนึ่งร้อยยี่สิบครับ เอาละฮะฮัฟเฟิลพัฟตอนนี้เองก็เริ่มแผ่วลงไปบ้างโยนลูกกลับเข้าสนามไปแล้วครับชิโน่รับลูกไว้ได้พยายามบุกเข้าประจันโยนลูกเข้าห่วงแบบเดียวกันกับที่สลิธีรินเล่นแต่ว่าทันยูกันไว้ได้ลูกส่งต่อไปยังสลิธีรินครับอาโปคว้าลูกได้หลบลูก Bludger ที่บินสวนมามิสเตอร์ไดสวนตีกลับไปแล้วแล้วก็หนึ่งร้อยสี่สิบต่อหนึ่งร้อยยี่สิบแล้วนะครับคราวนี้สลิธีรินไม่ยอมนะครับไม่ยอมให้ฮัฟเฟิลพัฟนำแล้วเรามาดูกันต่อครับอาทิตาคว้าลูกคอฟเฟิลได้ครับโยนให้อาโปอาโปโยนให้ปานชนกพุ่งไปยังเสาประตูของฮัฟเฟิลพัฟลูก Bludger ลอยมาเหมือนใครสักคนตีมาก็ไม่รู้ว่ามองไม่ทันมันมีสองลูกเดินไปยังเสาประตูแล้วก็ เข้าไปแล้วครับสลิธีรินหนึ่งร้อยสี่สิบต่อหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ เอ้ยเอาล่ะสลิธีรินเริ่มมีแต้มออกห่างแล้วนะครับ ฮัฟเฟิลพัฟโยนลูกกลับเข้าสนามครับเซเบอร์รับได้พยายามตีตื้นครับดูท่าพวกสลิธีรินพยายามตีตื้นเข้ามาประกบแต่คราวนี้เอ๋ยฟาด Bludger เข้าใส่ครับสลิธีริน Chaser แตกฮือไปแล้วครับทางตรงแล้วเซเบอร์ตรงไปยังเสาประตูแล้วแล้วก็เอ้าหนึ่งร้อยสี่สิบต่อหนึ่งร้อยสามสิบแล้วครับ Keeper แต่ละทีมตอนนี้เริ่มเพลียนะครับเพราะโดนอัดเข้ารัวๆเลยสลิธีริน keeper ส่งลูกเข้าสนามครับอาทิตาคว้าลูกไว้ได้ส่งให้ปานชนกปานชนกพุ่งซิกแซกหลบสโนกัสที่พยายามชนเธอให้ตกจากไม้กวาดปานชนกส่งต่อให้อาโป Chaser ของสลิธีรินนะฮะเซเบอร์พยายามพุ่งแทรกตัวเข้าไปแย่งแต่อาโปแย่งไว้ทันนะครับตอนนี้ตรงไปยังหน้าห่วงแล้วครับอาโปเตรียมจะทำประตูแล้วโรสลีนบินวนรอบห่วงพยายามการลูกคอฟเฟิลเข้าห่วงฮัฟเฟิลพัฟแล้วครับเอาแล้วเอาแล้วกักกันดีๆอาโปเตรียมโยนเข้าไปแล้วแล้วก็สลิธีรินได้แต้มหนึ่งร้อยห้าสิบต่อหนึ่งร้อยสามสิบแล้วครับโย่สุดยอดมาก ขอแบบกินน้ำแป๊บนึง ขอสู้กันนานมากเลย โอเคฮัฟเฟิลพัฟนะครับรีบเปิดเกมต่อนะครับส่งลูกไปให้ชิโน่รับลูกแล้วรีบพุ่งตรงไปยังเสาประตูส่งให้เซเบอร์เตรียมยิงแล้วครับโอ้หนึ่งร้อยห้าสิบต่อหนึ่งร้อยสี่สิบแล้วครับเข้าไปแบบเนียนๆเลยนะฮะ บทจะแย่งลูกได้ก็ไวเหลือเกิน สลิธีรินเปิดเกมต่อนะครับแต่ว่าฮัฟเฟิลพัฟรับไปได้ครับสโนกัสบุกไปแล้วนะครับรับลูกได้แล้วพุ่งกลับไปที่เสาประตูแบบไม่สนใครแล้วก็ เข้าไปแล้วหนึ่งร้อยห้าสิบเท่ากลับมาแล้วนะฮะทั้งสลิธีรินและฮัฟเฟิลพัฟ โอ้ เอากันแล้วสรุปว่าสองทีมนี้จะมีใครชนะไหมนะฮะเนี่ยสลิธีรินนะครับเปิดเกมต่อแล้วนะครับนะฮะทันยูโยนให้อาโปชิโน่เชสเซอร์ของฮัฟเฟิลพัฟพยายามจะเข้าไปแย่งนะครับแต่โดนอาโปกระแทกกลับครับก่อนที่จะพุ่งกลับไปยังเสาประตูแล้วปาเข้าไปหัวไปหนึ่งร้อยหกสิบต่อหนึ่งร้อยห้าสิบแล้วครับ คราวนี้สลิธีรินคงไม่น่าจะยอมให้ตีตื้นแล้วนะฮะ ฮัฟเฟิลพัฟส่งลูกเข้าสนามต่อแล้วปาชโนคว้าลูกไว้ได้นะครับส่งต่อให้อาโปอาโปส่งต่อให้อาทิตานะฮะเชสเซอร์ฮัฟเฟิลพัฟพยายามบินเข้ามาแย่งแต่มิสเตอร์ไดปาลูก Bludger ใส่เสียหลักลงไปแล้วแล้วเข้าไปแล้วเป็นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบต่อหนึ่งร้อยห้าสิบแล้วครับ ยังไม่ทันที่ลูกจะไปถึงไหน ส่งเข้าสนามต่อสลิธีรินพุ่งคว้าลูกไว้ได้ยิงกลับเข้าประตูโหงตามไปอีกแล้วเข้าไปหนึ่งร้อยแปดสิบต่อหนึ่งร้อยห้าสิบครับไวมากจริงๆนะฮะ สองทีมนี้ตอนนี้สลิธีรินนำแล้วนะครับเอ๊ะดูเหมือนว่าจะมีความเคลื่อนไหวจากฝั่ง Seeker ของทั้งสองทีมแล้วนะครับเหนืออัฒจันทร์ขึ้นไปณฐาธิดาเออดูเหมือนเธอกำลังยื่นมือออกมาเหนือไม้กวาดครับเจ้ากันดีๆ นั่นมันลูกสนิชสีทองจริงๆครับเนตรสายหัวลูก Bludger ที่บินผ่านมาพอดีแต่พลาดไปไทเกอร์พุ่งไปแล้วครับตามไปติดๆหวังว่าจะแย่งมาได้นะลูกสนิชดูเหมือนจะพุ่งหลบการคว้าของไทเกอร์ไปได้ที่แทรกตัวเข้ามาอีกนิดเดียวจริงๆเอาแล้วนะครับ Seeker ทั้งสองทีมกำลังไล่ตามอย่างรวดเร็วเลยครับพุ่งอ้อมอัฒจันทร์ออกไปณฐาธิดาก็บึ่งตามไปเช่นเดียวกันครับเอาแล้วเอาแล้วระวังให้ดีในวินาทีในวินาทีหนึ่งนี้เราอาจจะได้เห็นภาพสำคัญของแมตช์ในวันนี้กันนะครับดูนั่นนะครับทั้งสองคนกำลังยื่นมือไปข้างหน้านะครับใครจะคว้าไปได้ระวังให้ดีฝนนี่หัวลูก Bludger ใส่แล้วครับแต่ทั้งสองคนหลบไปได้นะฮะดูท่าว่าจะเสียจังหวะนิดหน่อยแล้วอีกนิดเดียวเท่านั้นนะครับมือของทั้งคู่แทบจะชนกันแล้วระวังให้ได้ระวังระวังอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว เอ้าณฐาธิดา Seeker ของฮัฟเฟิลพัฟคว้าลูกสนิชเอาไว้ได้ครับ ฮัฟเฟิลพัฟชนะ ส่งผลให้ฮัฟเฟิลพัฟได้คะแนนหนึ่งร้อยห้าสิบแต้มจากแมตช์แรกของฮัฟเฟิลพัฟและจบเกมที่ฮัฟเฟิลพัฟสามร้อยแต้มและสลิธีรินหนึ่งร้อยแปดสิบแต้มสุดยอดเลยเป็นแมตช์ที่ลุ้นกันมากจริงๆจากเกณฑ์การให้คะแนนทำให้ ฮัฟเฟิลพัฟได้คะแนนเข้าบ้านไปยี่สิบแต้มและสลิธีรินได้ไปห้าแต้มขอแสดงความยินดีกับทั้งสองบ้านและขอบคุณนักกีฬาควิดดิชทั้งสองบ้านที่ทำให้พวกเราได้สนุกสนานกันขนาดนี้ซึ่งก็สรุปกันได้แล้วนะครับสำหรับนัดรองชนะเลิศก็จะเป็นบ้านกริฟฟินดอร์ปะทะสลิธีรินและรอบชิงชนะเลิศจะเป็นบ้านเรเวนคลอปะทะฮัฟเฟิลพัฟครับและหนหน้าจะเป็นแมตช์รองชนะเลิศนั่นก็คือกริฟฟินดอร์ปะทะสลิธีริน